เมื่อเราพูดถึงการประกอบปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่หลายคนเคยพลาดนะครับพลาดก็คือประกอบเข้าไปแล้วปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานไม่ดูดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับอ่าส่วนที่พลาดนะครับ นอกจากเรื่องของประเก็นแล้วนะครับอ่าเฟืองปั๊มหลุดรูดนะครับ เฟืองปั๊มสึกหรอนะครับอ่ามันก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามนั่นก็คืออ่าตรงนี้นะครับพี่น้องพี่น้องจะเห็นว่ารูบนกับรูล่างนะรูบนกับรูล่างนะครับสองรูตรงนี้มันเชื่อมต่อถึงกันก็คือรูทางน้ำมันเข้าแล้วก็ทางน้ำมันเครื่องออก สิ่งที่คุณพลาดก็คือคุณไม่เติมน้ำมันเครื่องลงไปภายในรูพวกนี้ นะครับคุณต้องเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปชโลมเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเพื่อให้มันเกิดสุญญากาศนะครับอ่าเห็นไหมเวลาเราหมุนมันก็จะดูดน้ำมันมานะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่าเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่หลายๆคนพลาดนะครับอ่ามันก็จะมาออกรูนี้นะครับดูดจากรูนี้ไปออกรูโน้นแหละนะครับอ่านะครับเห็นไหม นะครับอ่านะนะครับนี่ก็คือสิ่งที่หลายๆคนเคยพลาดนะครับลืมหยอดน้ำมันเครื่องเข้าไปที่ชุดเฟืองปั๊มนั่นเองนะครับ